โรเบิร์ตจะไม่บังรถไป อ๋อยูโรเป็นได้ใช่ไหมต้นยังไม่เป็นใช่ไหมต้นยังไม่เป็น ชิงแชมป์ ฟัง สีขาวชนะเป็นแชมป์สีฟ้าชนะเป็นแชมป์เลย ส่วนสีแดงตัวนี้มี1แต้ม ถ้าสีขาวแพ้ก็แต้มได้เสมอกับสีแดง พร้อม เดิน เดิน กล้าเล่นนะ เดินทุบ เล่น ตัดยูโรแรงนะอย่ากลัวดีมากดีมากน้ำบนมองผ่านได้ไหม ผ่านได้ไหมดีมากดีมากกระจายกระจายโตกลับโตกลับไปเลยเลื่อนออกตัวเติมต่อดิออกตัวเติมต่อใครมารอบอลนะเวนมารอบอล เลื่อนดีมากยูโรดีมากยูโรจบจบได้ไหมโอ้ย โอ้โหออกตัว ออกตัว เลื่อนเอาแล้วไงมันละคู่นี้มันละคู่นี้วินอย่ายอมอย่ายอมให้บอลให้บอลมาเคลื่อนเล่นเล่นเล่นต่อ เล่นต่อน้ำบนอย่ายอมนะอย่ายอมนะอย่ายอมไอ้ตัวมองมองได้ไหมเอาบอลเร็วเล่นนี่จะสไลด์นะดูทุบเนี่ยขาวทุบขาวทุบ วินเล่นกลางเดินขึ้นมา เอาบนเอาบนเอาบนเอาตัวขยับสีฟ้าขยับ เก็บไว้ได้นะยูโรเก็บไว้ได้นะใครไปลองบอลนะบนไปลองบอล เอาไปสีฟ้าไป เอาไปฟุก ฟุกจริงฟุกอันเนี้ยฟุก อ๋อเวลาจะหมดแล้วนะไปจะคุยกันอยู่นะเวลาจะหมดแล้วนะไม่ว่าเชียร์เหรอ เดิน มาขาวทุบ มาเร็ว เดินขึ้นไป ตัวเดินไป มาอีกว่ามาให้ว่าเลยเดิน ไปยืดไปไอ้วินกระจาย วินกระจาย เล่น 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 กระจายจับโอดิวเตะได้นะ โยนได้โยนได้เตะได้ เอา เล่น อย่านะดิปันไปเอาบอลนะ ดีมากไอเดียผ่านผ่านสุดยอดไอเดียสุดยอดโอ้โห
เสียดาย
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเล่น เล่นเล่นเอาบอลเอาบอลกับตัวไหนเลยมองหนึ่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 งโอ้โหเล่นอย่ายอมนะขาวทุบ ขาวทุบ ขาวทุบไปเลย หนึ่ง เอาบอลอยู่ลูกอย่ายอมนะ ผ่านแล้วไปบอลตัวรองมีตัวรองมีตัวรองมีเล่นตัวรองมีนี่ไงให้ เอาบอลคุณเปลี่ยนทิศทาง ออกก่อนโอ้ย บอลจะเอากระด้งไหมเอาไหม เอากระด้งไหมเอาไหม เล่น เล่นตัดแล้ววินมองไอเดียตัดเล่นไปจบยูโร ยูโรเท้าซ้ายเอาไว้ทำอะไร มา เท้าซ้ายอะไรเพชรเก็บบอลได้ที่เหลือกระจายไอเดียที่เหลือกระจายให้น้องเก็บบอลได้ตลอดเลยนะเก็บบอลแล้วมองเอาเจ๊จีเรียกบอลดิ ผ่านได้นะผ่านน้องได้ผ่าน ไปวางเท้าหลังดีๆเจจีพร้อมเติม เร็วเร็วเร็วผลมาแล้วเร็ว เร็ว เอาบอลเอาบอลเอาบอลเก็บบอลเราลองบอลเราลองบอลเล่นให้บอลขยับทุบเร็วทุบเลยอยู่โลทุบเลยออกตัวเล่นไปเลย ขยับ เล่น หนึ่ง ลองมองไอเดียมองเจจีรับบอล เล่นเล่นรีบบอลผ่านเลยนะใครเอาเจจีทำไมไม่เติมมา เจจีทำอะไรตอนนี้บอลถึงนู่นทำอะไรครับ เดินเล่นเหรอครับ ถ่ายแบบเหรอเดินอะไร บอลอยู่นู่นแล้วหนูก็ต้องเติมขึ้นไปยิงประตูใช่ไหมเนี่ย
จะเอาแค่3 ลูกนะเคนจี
เลื่อน
เฮ้ยไม่พอนะ 10 ลูกนะอย่างต่ำ
เลื่อน เอาบอล ได้ ได้ไอเดียดีมากไอเดียดีขึ้นว่ะไอเดียดีมากไอเดีย ดีไหมไอ้
เอ้ยเกือบเข้า
เตะมุมเตะมุม โอ้ โอ้2 นาที2 นาทีมีผล2 นาทีเร็ว ได้ไหม ได้ไปเลยโรเบิร์ต เอาบอลโลบอลเร็วบอลเลยไม่ผ่านอีกแล้วไม่ผ่านน้ำบนอีกแล้วน้ำบนดีมากเล่นตัดบน เก็บการเล่นทุกไม่ได้ก็เปลี่ยนทางการเล่นอยู่นู่นไงบินเข้ามาบินมาบอล บินมาไปเลยบินมาบน ไป เก็บบอลอยู่ลูกเก็บบอลก่อนมองเก็บบอลแล้ววิ่งตัวเอาอีกแล้ววิ่งจะไปสู้หันหลังก็จะสู้อีกแล้ว เล่นต่อเล่นตัวรอเลยมามองบนบนบนไม่ได้บนนะบนดีมากบน เล่นเล่นตัวกลับดีอยู่ลูกดีดีเล่นจบจบ จบได้ไหมได้ไหมได้ไหมตัวเล่น ทุบ ทุบเร็ว1 นาทีเร็ว1 นาทีเร็วเร็ว ไม่ต้องมั่วนะ ได้ออก การไปบิน ดอกมาบอล เล่นเปลี่ยน เดินเบียร์กระจายกระจายไปดิปัดหนึ่ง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 เลื่อนเม็ดหนึ่งหนึ่งนะมอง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 เพชรทำไมมองเพื่อนตรงนู้นเยอะจังเลยดูดูดูอ่ะเจียเจียบอล ตุ้มตุ้มฟ้าตุ้มสีฟ้าตุ้มเร็ว เร็ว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 เอาเดิน ฟ้าตุ้มเร็ว ขยับให้เลยเพชรขยับไม่ได้บอกเพชรอะไรหน้าบอลมันต้องตัดเพื่อนสีชมพูเดินไป ไปเล่นเล่น เล่นผ่าน เอา เจ๊เจ๊ผ่านทันกลับทันกลับทันกลับทันกันได้ไหมทันกันไหม เอาให้เวลา1 นาทีเร็วยอมโดนด่าแล้ววันนี้1 นาทีเร็ว พร้อม ยิงดำนะยิงดำ เลื่อน
ลูกหนึ่งไปกัดฟันสู้หน่อยเร็ว
เลื่อน อย่ายอมดีมาตะบนเติมปัดดีมาตะปัดคุณเช็ดไปเช็ดไปเช็ดไปสีฟ้ากระจาย ไปเลยไปเลยมองคุณวันแรกอีกแล้ววันแรกอีกแล้ว
เสร็จแล้ว
ดีมากคุณคุณเดี๋ยวลุกขึ้นลุกขึ้นโตกลับไปบอลออกตัวเลยไปเลยมองตัวรอมีตัวรอมีเล่นไอเดียดีป่ะไอเดียดีวันนี้ไอเดียดีเอาบอล ออกตัวบอลมองเอาตัวอย่ามั่วดิ มองก่อน เล่นมองก่อนอย่ามั่ว เล่น มาเล่นมองอย่ามั่วมองมองยืนมาดูเอาบอลก่อนเรื่องรีบรีบเดินมองยูโร ยูโรวินมองมองก่อนมองก่อน ออกตัวละบอลออกตัวใครเก็บบอลก่อนเก็บบอลให้ได้ก่อนเก็บบอลได้ก่อนเก็บบอลได้ก่อนได้ไหมโอ้โห30 วิ30 วิ เอาเร็ว เร็ว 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 โอ้ ไม่ได้มา ไม่ได้รถน้ำมาแล้วนู่นรีบกลับบ้าน ฟาง แต้มฟางเสมอกันแต้มได้คนละ1 แต้มสีขาวได้กี่แต้ม สีขาวได้กี่แต้ม เอาตัวนี้สีขาวได้2 แต้มสีฟ้าได้กี่แต้ม 4ชนะ1เสมอ1ได้4สีแดงได้เท่าไหร่3 ได้เสมอกันแมตช์แรก แล้วแพ้แมตช์หนึ่งได้กี่แต้ม1 แต้มวิ่งไป5 รอบ ไป เอาเจลูกมาเร็วเร็วเร็วรีบได้
แรงเหลือ นี่เร็วเร็ว มาจากบ้านเซาหลินกินเยอะเกินแล้ว
เร็วอโป
เร็ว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 
อโปกับตันทีมนะพาเพื่อนทีมนะ
โอ้ยยิ่งอยู่น้ำหนักยิ่งขึ้น
มา
โอ้ยขนาดโอริวพักไปหลายวันเขายังวิ่งไหวเลย
ไอวิวโอดิวคิดมากนะโอดิว เอาผลมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคทั้งหมดของตัวเองก่อนไม่ได้ใช้ได้นะ ไปฟัง เดี๋ยวคุณมีแมตช์แข่งวันที่เนี่ยหรือเวลาเล่นเนี่ยกระจายพื้นที่เนี่ยเริ่มโอเคแล้ว เหลือจัดการอะไร เหลือจากการอะไรลูก เหลือจากการรับส่งอะไรตามทีมแล้วมองเพื่อนหน่อยอะไรมันต้องทำใจเลี้ยงบอลตลอดเลย นะ แก้ไขนิดเดียวเองเห็นไหมเนี่ยขยับกระจายโอเคแล้วเนี่ย พื้นที่เรียนสนามใช้ได้แล้วเนี่ยทีเนี้ย นะโอเคเนี่ยเรียนต่อสามไหมใช่ไหมสับผมด้วยเรียนต่อ แล้วอันนี้ ขอโทษกันด้วย ที่มันจบแล้วขอโทษกันด้วยขอโทษกันด้วย สระผมด้วย อย่าลืมสระผมไปกินยาสระผม สีแดงมาแก้มือนะแมตช์หน้าสีแดงมาแก้มือนะเดี๋ยวพี่จัดสีแดงแก้มือ ไปลูกผลมาแล้วเร็ว